คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกมสุดยอดกองหน้าหรือว่า Ultimate Striker ของค่าย PG นั่นเอง ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ scatter เนาะ เป็นรูปอันนี้เลยโรนัลโดเนาะนักฟุตบอล ต่อไปสัญลักษณ์ Y เป็นรูปฟุตบอลสีทองเลยนะคะ ตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้เป็นรูปฟุตบอลเนาะ แล้วก็ตามด้วยกองเหรียญกองแบงค์ข้างล่างเลย ตัวที่แพงรองลงมาเป็นอันนี้นะคะเหรียญแล้วก็แบบสีชมพูเนี่ย รองเท้าถุงมือธงนกหวีด AKQJ10 ตามลำดับเลยนะคะ เกมนี้ scatter ลง4ตัวจะได้มา15หมุนเนาะซื้อ future ด้วยได้ด้วย มาลองดูในเกมกันเลยดีกว่า วันนี้พกทุนมาสู้กับเกมฟุตบอลประมาณ 10,000 นะทุกคนมาลองปั่นว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะ นัดขอเริ่มด้วย bet 50เลยแล้วกันมา bet 50ไปเลยปะ30หมุนค่ะรุยเริ่มด้วย bet สูงเลยนะ เกมจะปั่นเข้าง่ายไหม หรือว่าเกมจะเกลือเนาะมาลองลุ้นกัน ลองลุ้นไปพร้อมๆกันเลย วิ่งวูเจจ่ายเต็มจอ scatter มา2ตัวแล้วนะข้างล่างเนาะเราต้องการ4ตัวในการเข้าฟรีเกมนะคะ ชึบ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 เกมนี้นัดเคยแตกหนักด้วยนะ บอกเลยแบบเข้าในฟรีเกมมีวายมาคู่เนาะโอ้โหแล้วมันค้างไงมันค้างรอบ2รอบน่ะแตกมาดอกละหมื่นเลยทุกคนโคตรสวย วันนี้จะมาดีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน อยากได้นกหวีดแถวกลางอ่ะเคมาเนาะแถวหน้าไม่มี ถุงมือสวยมากข้างล่างมีตั้งแต่ตัวคูณตั้งแต่คูณ1ถึงคูณ5เลยนะ ถ้ามันจ่ายไหลเนาะไหลสูงสุดถึงคูณ5เลย ข้างนอกข้างในนี่โหดมากตัวคูณอ่ะ อุ้ยนี่มันจะเปลี่ยนเป็น Y แล้ว ถ้าจ่ายอีกรอบนึงนะคะ มันจะเป็นกรอบสีเงินก่อน ถ้าจ่ายทับมันจะเป็นกรอบสีทอง ถ้าจ่ายอีกเนี่ยมันจะเป็น Y อันนี้สีทองแล้วเปลี่ยนเป็น Y นะค้างประมาณ2รอบเนาะ แค่2แถวหน้าแถวหน้าแถวหลังเหมือนกันนะโอ้ยยังไม่มีตัวจ่ายเลยเศร้ามากมี Y ไม่ได้ใช้เนี่ย ธงแถว30แถวหน้าธงไม่มาเคจ่าย อันนี้จะเปลี่ยนเป็น Y นะเนี่ยธงไม่มีแถว3ชึบชึบจบไปแล้วนะคะก็ bet 50นะ เดี๋ยวไป bet 60กันต่อเลยทุกคน ถุงมือจ่ายนกหวีด เป็นถ้าเป็นนกหวีดนะเป็น Y จ่ายต่อเลยนะ ป่ะ รุย ชึบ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  เค โหเป็น Q มา ถ้า K มาจะสวย bet 60 23หมุนสุดท้ายนะคะ ชึบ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 เจจ่าย ปิงมันเปลี่ยนสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันนะเสียดายอะ ถ้าเหมือนนะเป็น Y คู่เลยเนาะ J 33 K ได้ J 33ไม่ยอมลง K มา2รอบติดเลย ชึบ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  หายไป 2,000 แล้ว ตอนนี้นัดก็ปั่นเป็นเวลา 2 ทุ่มนะคะทุกคนนะ 2 ทุ่มนะ ปั่นเกมฟุตบอลนี่ จะรอดหรือจะร่วง จะกำไรหรือกำหมัด ถุงมือ อุ้ยเคได้เป็นวายคู่นะเราค้างที่คูณ2ตอนนี้น่าจะไหลไปถึงคูณ5เลย อุ้ยสวยนี่ 450 ค้างอีกรอบนึง ปึบ แถวหน้าจ่ายหมดนะ ได้มา 200 เท่าไหร่ 200 762 รางวัลรวมนะ แต่เสียดายไม่ big win อะ มัน bet 60 น่าจะจ่ายเยอะกว่านี้เนาะ ถ้าในฟรีเกมวายมาอย่างนี้บอกเลยนะ สวยสุดอะไรสุด J10 จ่ายชวิงเปลี่ยนไปอะไรคะ K แถว3ไม่มี3หมุนสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวไป bet 70 กันต่อเลย scatter ยังไม่มีวี่แววที่จะลงเลยนะเนี่ย มาทีละ2ตัวเนาะ2ตัว2ตัว ชึบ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 อุ้ยขาดตัวเดียว นักฟุตบอล1คน scatter scat อุ้ยลงแล้ว สวยมาก เข้าฟรีเกม bet 60 นะคะทุกคนนะ ได้มา15หมุน ว้าว ทุกคนขอให้มันจ่าย นี่เริ่มต้นตั้งแต่คูณ2เนาะ2 4 6 10 เลยตัวคูณเพิ่มทีละเยอะๆ แต่ต้องจ่ายหลายๆหน่อยอะ J ได้ เป็นรุ่นอะไรนี้ลายไม่เหมือนกันเลย มา คูณ3 3 6 90 J จ่าย ไม่ได้อะ โอ้ว่าไม้ต้อง 4,500 เนี่ยถ้าเป็นเกมที่ต้องซื้อเองนะ J แถว3 Q แถว1สวยทั้ง J ทั้ง Q เลย ปิง โอ้วายคู่อะดูดิไม่มีตัวเปลี่ยนให้นะสักตัวหนึ่งเลยอะ เศร้าแป๊บนกหวีดสวยมากเลย450เนาะ10เยอะแต่ว่าไม่มีตัวจ่ายอยู่ดิลอมแหลมลอมแหลมแถวหลังน่ะแถวหลังแถวหน้า ชึบ7หมุนสุดท้ายค่ะตอนนี้จ่ายมา870เนาะจ่ายค่อนข้างจะน้อย จ่ายน้อยมากแม่จ่ายไม่มีกำไรเลย4หมุนสุดท้ายโอ้ตะเข้าต้องเบ็ดสูง ชึบ2หมุน ลองซื้อย้ำ bet 40เอ้ย bet 60กันไหม ถ้ามันไม่จ่ายลองซื้อย้ำไปเลย โหธง เนี่ยดูดิคูณเยอะมากอะ เจจ่ายขอนกหวีดแถว1ชึบเคก็ไม่มาอีก ถุงมือก็ไม่มีได้มา1,000 เดียวขออนุญาตซื้อย้ำเลย คาใจมาก ไม้ 4,500 ป่ะ scatter 5ตัวหูได้มา17หมุนทุกคน ว้าวโคตรเยอะ โอเคมาลองดูซิได้หมุนเยอะขนาดนี้เกมจะจ่ายหรือเปล่า ชึบ ไม้ต้องแพงนะเนี่ย โอ้ว้าวไปสัก 3-4 หมุนแล้วนี่ โอ้ใจร้ายมากเวอร์ A จ่ายป้าได้นี่ A สวยอยู่แต่คูณ2เนาะ J แถว2สวยค่ะจ่ายต่อขอนกหวีดแถว2ได้ไหมนกหวีด ไม่มาอุ้ย Q ได้นี่หว่า นกหวีดอุ้ยเสียดายถ้าเป็นนกหวีดจะสวยมากคูณ10แล้วด้วย โอเคค่ะ10หมุนสุดท้ายเนาะ โอ้เสียดายว่าวไปซะเยอะ K ต้องมาละ K K โอเค K สวยเป็น Y ธงจ่ายนะเนี่ยคูณ9ด้วย ธงจ่ายคูณ9 540 J แถว2 K จ่ายสวยจะเปลี่ยนเป็น Y ว่ะ J โอ้10มาจบเลย อุ้ยไม้ 4,500 หรือ10หมุนทุกคนจ่ายมาแล้ว 1,128 อ่ะ นกหวีดจ่ายหนูขออันนี้ได้ไหมอะสีชมพูเนี่ยตัวแพงไม่ก็ A แถวหน้า วิเคจ่ายอยู่ลุ้นสีชมพูไม่ก็ A มาลงแถว2นะ A นะ โอ้ลงผิดแถว K จ่าย J3 J3 นกหวีด2 scatter ลงอีก ชึบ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  ว้าวค่ะ6หมุนสุดท้ายคูณเยอะแล้วนะเนี่ย โอ้โหเกม J จ่ายหนูต้องลุ้นอะไรวะเนี่ย Q เหรอ Q นกหวีด ชึบแย่แล้วเกมไม่จ่ายเลย K ได้ ขอ Y คู่ได้ไหมรอบนี้นี่ ทั้ง A ทั้ง K เลย ไม่มา ชึบ10จ่ายอันนี้สวยนะเนี่ยโอ้500 Q 2ไอ้ยา หมุนสุดท้ายค่ะ คูณ9ชึบไม่จ่ายแล้ว มา อย่างนี้ต้องมาลองปั่นต่อหรือเปล่า หนูขอปั่นเบ็ด80สัก50หมุนแล้วก็เริ่มซื้อใหม่เลย เดี๋ยวซื้ออีกสักไม้หนึ่งเผื่อปั่นเข้าฟรีเกมทุกคน ชวิง ปึ๊บ เอาไปเลย50หมุนขอให้ฟรีเกมลงเนาะ เคแถวหน้าไม่มา ชึบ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  เคจ่าย J2 ไม่มี scatter ลงมาทีเดียวเลย2ตัว โอ้ ถุงมือจ่ายเต็มตัวโอ้ย scatter ขาดตัวเดียว bet 80ทุกคน1ตัวนักฟุตบอล1ตัวโอ้โหไม่ลง เกือบไปแล้วเชียวเกือบลงแล้วนะน่ะ เอาใหม่เอาใหม่เลยตั้ง30หมุนทุกคนลุ้นให้มันลงเนาะ ชึบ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 25หมุนสุดท้าย ปิ้งนกหวีดว่ะโอ้โหสีชมพูมาลืมเลยแถวหน้า เสียดายไม่มีตัวจ่าย J3 A ได้อยู่ J3 นกหวีดจ่าย ชึบ J มาลุ้น K เนาะแถว2 K เป็น Q มาอีกแล้ว เต้าแป๊บ17หมุน ชวิงชวิงชวิง โอ้ไม่ค่าเข้าแล้วแหละหนูขออนุญาตซื้อเลยนะ หนูขอซื้อไม้ ใส่สุดเลยเนี่ย มีเท่าไหร่หนูจะใส่สุดเลยมาออินไปเลย ดูซิเกมจะจ่ายไหม เจได้เปล่า ไม่ได้แล้วเหลืออยู่ 4,300 อ่ะเจได้ไหม เหมือนมันจะจ่ายแต่มันกักกักยังไงไม่รู้เนาะจ่ายกักกักอะ 4,500 ไม่พอต้อง bet 50ไม้ 3,700 ป่ะ หมดแล้วทุกคน แป๊บเดียวเอง10,000เกมไม่จ่ายอะโหเข้าฟรีเกมไวแทนที่จะจ่ายให้ได้กำไรหน่อยเนาะแนทว่าน่าจะเลิกเลยอะถ้าไม้แรกได้กำไรอะ10โหรองเท้ามา เฮ้ยแต่อุ้ย10ได้ข้างบน ชวิง ปึ๊บเจ เปลี่ยนเป็นอะไรคะนกหวีดแถว3ไม่มี11หมุนสุดท้ายถ้าไม้นี้ไม่จ่ายนะพักแล้ว น่าจะกลับมาแก้แค้นใหม่เนาะ ฝากไว้ก่อน ฝากกำไรไว้กับเกมนี้ก่อนนะไว้ค่อยกลับมาแก้แค้นนะ8หมุนสุดท้ายไม้ 3,700 ตอนนี้จ่ายมา200เหลือ7หมุนทุกคนจะรอดไหมล่ะ จ่ายยากจัง โห ยอมอันนี้เคจ่ายเนาะคูณ5ต่อไปคูณ10ละ ปึ้งเคจ่ายเป็น Y โหต้อง J ต้องมาแล้วแถวหน้า JQ อุ้ยนกนกหวีดสวย3,600สวยมากQ แถว3มาเถอะ Q Q Q โอ้โห กำไรเลยจ่ายมานะดอกเดียวนะ 4,000 4,000 กว่า คูณ6แล้ว เอาสวยๆหน่อยสวยๆหน่อย ปึ๊บ กำไรอยู่นะแต่ว่าดอกเดียว เปลี่ยนเป็นอะไรคะ Q ไม่เหมือนเพื่อนเลยหน้าตา ได้มา 4,500 เอาไงต่อดี อีกไม้หนึ่งไหม 5,200 โอเคขอ bet 60อีกไม้หนึ่ง เอาเท่าเดิมเลยนะเคยซื้อไปแล้วนะ bet 60 4,500เนาะ เนี่ยเดี๋ยวขอย้ำอีกเนี่ยรอบนี้รอบสุดท้ายละขอให้มันได้กำไรอ่ะโอ้โหจะเป็น Y คู่อ่ะ แต่ได้ไม่มีตัวจ่ายเลยไม่มีตัวเปลี่ยนเป็น Y เลยแถว2แถว3โอ้นกหวีดจ่าย A แถวหน้า J แถว3คูณ4ลายสวยนะแต่ว่ามันแปลกๆอ่ะ โหเกม5หมุนสุดท้าย J ได้ขอ10แถว3ค่ะถุงมือแถว2ไอ้ยาอ่ะ10ได้อยู่นกหวีด อุ้ยถุงมือจ่ายนี่นกหวีดจ่ายต่อเลยที่คูณ20ด้วย อุ้ยสวยนะเนี่ยบึบ 1,900 โอเควายค้างอีกรอบนึงตัวแพงได้ไหมโอเคทงได้ 1,200 สวยนะทุกคนนะ3,900 24โอเคไหม 4,500 เหมือนจะไม่ขาดทุนนะไม้นี้ สวิง อีก4หมุนค่ะทุกคนลุ้นให้มันมีกำไรเนาะ เคไม่มี โอเคพอดีกว่าทุกคนก็ขาดทุนไปประมาณ 5,000 นะ ฝากไว้ก่อนนะหนูกลับมาแก้แค้นให้ใหม่นะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เข้ามาดู คลิปของแนทนะคะฝากกดไลค์จิ้มไลค์ให้ด้วยนะคะขอเกมเข้ามาได้นะคะในใต้คอมเมนต์เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ